สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์คมจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรี ในประเด็นที่ว่า เข้าบ้านใหม่ก่อนขึ้นบ้านใหม่ เราจะเอาอะไรเข้าบ้านใหม่ดีแล้วเข้าบ้านใหม่แล้วเราจำเป็นต้องขึ้นบ้านใหม่เลยไหม มันยังไงกันครับอาจารย์
จริงๆมันอันเดียวกันนะ
ครับ
เข้าบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่นี่มันอันเดียวกัน
ครับ
คำว่าขึ้นบ้านเข้าบ้าน แต่ถ้าทำบุญบ้านใหม่อีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านใหม่กับขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
อันเดียวกัน
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
อันเรื่องเดียวกันเป็นอย่างนั้น
ครับ แต่คนตีความว่าเข้าบ้านก็คือเข้าไปอยู่แต่ขึ้นบ้านใหม่คือทำบุญคนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วนะการทำบุญบ้านใหม่เนี่ยโบราณมันไม่มี
ครับ
มันเป็นแค่ประเพณีมันไม่ใช่เรื่องของศาสนา
ครับ
นะเรามาทำบุญบ้านใหม่กันเนี่ยผมว่ายัง ไม่นานนะ
ไม่เกิน50 ปี
ประมาณนั้นแหละเต็มที่ไม่เกิน50
ไม่ ใช่
ปี
เต็มที่ประเพณีขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
แต่ขึ้นบ้านใหม่มันสืบสานมาหลายร้อยปี
เข้าบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยขึ้นลักษณะของขึ้นกับเข้าก็คือเข้าไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปี
เป็นหลายร้อยปีก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าหลายร้อยปีนะไอ้คนไทยเรามันแปลกมันเอาศาสนามาปนกับประเพณีโบราณแล้วเอาประเพณีโบราณไปปนกับศาสนาจนแยกไม่ออก
ครับผม ครับ
อนุชนปัจจุบันเนี่ยไม่รู้เรื่องกันแล้ว
ครับ
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว
ครับ
ให้แยกว่าประเพณีคือประเพณีนะ
ครับ
ตั้งแต่ เกิด
ครับ
มันก็มีประเพณีของมันใช่ไหม
ครับ
นะ ตั้งแต่เกิดมารับขวัญยังไงพอได้1 เดือน
โกนผมไฟ
โกนผมไฟพวกนี้ประเพณีทั้งหมดเลย
ครับ
นะแล้ว ถึงตอนไหนแต่งงาน
ครับ
ก็คือประเพณีนะ
ครับ
สมัยก่อนพระไม่มีมาสวดนะ
งานบุญยังไม่เกี่ยวกับพระเลย
ไม่เกี่ยว
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของพระด้วย
ครับ
พูดภาษาชาวบ้านคนมันจะเอากันนะ
ครับ
มันเรื่องอะไรของพระล่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ
นะ ปลูกบ้านปลูกเรือนแล้วออกบ้านออกเรือนแล้วปลูกบ้านใหม่ประเพณีการขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ไม่ใช่ศาสนา
ครับ
แม้กระทั่งตายนะ
ครับ
ศพนะประเพณีศพ มันเกี่ยวกับศาสนาที่ไหน
ครับ
ไม่ได้เกี่ยว นะแต่ทีเนี้ย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ลงมา เราเอาศาสนามาพัวพันกับประเพณีเอาประเพณีไปยัดไปในศาสนากันจนมั่วไปหมดแล้ว
ครับ
นะในทุกๆวันเนี้ย ฉะนั้นการเข้าบ้านใหม่หรือขึ้นบ้านใหม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญบ้าน
ครับ
ไอ้ทำบุญบ้านอ่ะเราจะพร้อมที่จะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะเข้าบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยถ้าจะเอาละเอียดจริงๆนะ มันจะต้องดูดวงเจ้าบ้านนะ
ถ้าละเอียดจริงๆดูดวงเจ้าบ้านดวงจือเจ้าบ้านคือเจ้าของบ้าน
ใช่ เจ้าของบ้าน
ครับ
นะ ดวงเจ้าบ้านคือผู้เป็นมีชื่อเป็นเจ้าของบ้านนะ ถ้าหากว่าดวงเจ้าบ้านไม่ได้เนี่ยเอาลองสมมุติว่าพ่อบ้าน หรือผัวเนี่ยนะเป็นเจ้าของบ้านในทะเบียนบ้านนะ
ครับ ดวงไม่ดี ดวงไม่ดี
ดวงไม่ดีใช้ไม่ได้เงี้ยต้องมาใช้ดวงเมียแทน
ครับ
คือดวงพ่อไม่ได้ดวงแม่เงี้ยนะ
ครับผม
จะต้องคำนวณว่าเดือนไหนที่จะเป็นมงคลที่สุด
ครับ
จะต้องกำหนดเอาเดือนนั้น
ครับ
นะ แล้วเมื่อกำหนดเดือนได้แล้วทีนี้จึงมาหาวัน
ครับ
เมื่อหาวันได้แล้วจึงหาเวลา
ครับ
ฤกษ์ยามที่จะเข้า
ครับ
อันนี้คือเอาแบบละเอียด
ครับ
แต่ถ้าหากว่า เราจะทำแบบถ้ายุคปัจจุบันเนี่ยนะโดยส่วนมากเนี่ย เอาอย่างไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดไงนะ
ครับผม จะย้ายไปอยู่จะหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่วันไหน
ใช่ใช่คือมันต้องเอาแบบง่ายๆมันจะมาทำพิธีกรรมไม่ได้
ครับผม ครับ
นะ เอาแบบง่ายๆก็คือ ต้องการจะเข้าเดือนนี้แหละ
บังคับเลยบังคับเลยเพราะซื้อเสร็จแล้วอยากเข้าไปอยู่เลย
บังคับเรามาเลย ขอวันฤกษ์ดีที่สุด
ครับ
นะเราก็ต้องหาฤกษ์ให้เขา
ครับ
จันทรคติและสุริยคติ ในจันทรคตินั้นโดยส่วนมากเขาจะนิยมวันจันทร์ วันพฤหัสวันศุกร์
อันนี้ไม่ดูดวงคนดูคนเข้า
ใช่
ไม่ดูดวงคนเข้าเลยก็คือจันทร์
จะกำหนดเอาจันทร์พฤหัสศุกร์เป็นหลักไว้ก่อน
ศุกร์ครับ ครับ
แล้วทีนี้ในปีนั้น ถ้าเกิดว่าใน3วันนี้มันไปตรงวันอุบาทโลกาวินาศเข้าอีก
ครับ
ก็ใช้ไม่ได้อีก
ครับ
สมมุติว่าวันจันทร์เป็นวันอุบาทนี่นะเอาใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ เหลือ2 วัน
เอาก็เหลือ2วันพฤหัสกับศุกร์
ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูจันทรคติ
ครับ
จันทรคติคือขึ้นแหลม
ครับ
มันจะต้องตรงถ้าเป็นข้างขึ้นนะ
ครับ
ไอ้วันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยให้มันตรงกับวัน1ค่ำ
ครับ
6ค่ำ11ค่ำ13ค่ำ
ครับนี่คือตำรางไม่ได้ดูดวงคน
ไม่ใช่อันนี้ดูฤกษ์ให้เฉยๆใช่
ไม่ต้อง ดู เลิกเฉยๆเลิกเข้าบ้าน
แล้วถ้าเป็นข้างแรมล่ะถ้าเป็นข้างแรมก็1ค่ำ5ค่ำ6ค่ำ7ค่ำนะแล้วก็ไป10ค่ำ11ค่ำ
ครับ
ได้แค่นี้
ครับ
คือจันทคติคือขึ้นแรมแล้วสุริยคติคือทิศจันทร์อังคาร
ครับ
มันจะต้องตรงกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
มันจึงจะกำหนดฤกษ์ให้เขาได้
ครับ
เมื่อได้ฤกษ์แล้วเอาทีนี้ขึ้นบ้านใหม่โดยส่วนมากเขาก็เอาเช้าแหละ
อาจารย์ คือเข้าตอนเช้า อย่าให้เกินเที่ยง
คือ ประเพณีไทยนะ
<laughs> ครับ
ใช้ตอนเช้า
ใช้ตอนเช้า
แต่ถ้าประเพณีไทยดำคนโซ่งอย่างผมเนี่ยใช้ตอนเย็น
อ้าว
เขาจะไม่ใช้ตอนเช้า ใช้เย็น
<laughs> คือใช้เย็น
ถ้าจีนนะ
ก็
ตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้น เห็นไหมล่ะ
หนักไปอีกหนักไปอีก
เพราะว่าคนจีนเนี่ย ฤกษ์ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะ ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่
ครับ
เนี่ยจะอยู่
นี่เริ่มต้นจากนั้นเริ่มจากนั้นเลย
ช่วงนี้เลย ฮะช่วงนี้แทบจะทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะอะไรเรามาพิจารณาแล้วจีนเขาค้าขาย
ครับ
ฉะนั้นเขาต้องให้เสร็จพิธีกรรมก่อนสว่างเขาจะรีบไปค้าขาย
ครับ
นะ
ครับ
อย่างคนไตดำอย่างพวกเราเนี่ยทำไร่ทำนามาตลอด
ครับทำกลางวัน
แล้วขยันเรื่องการทำมาหากินทำไร่ทำนาขยันมาก
ครับ ครับ
ฉะนั้นตื่นเช้ามาไปทำมาหากินทำไร่ทำนาก่อน
ครับ
เสร็จงานไร่งานนาแล้วค่อยมาว่ากัน เห็นไหมล่ะ
ก็จะกลับกัน ครับ
แม้กระทั่งแก้บนนะคนไตดำไม่แก้บนเช้านะ
อ้าว
แก้บนตอนเย็นหรือตอนกลางคืน
เฮ้อ
เอาเดียว
<laughs> นี่เป็นความรู้นะครับว่าคุณจะไปเส้นไหว้เจ้าทงเจ้าที่ถ้าตายดำนี้กลางคืน
ไม่ใช่การแก้บน
แก้บน
แต่ถ้าหากไหว้พระภูมิเจ้าที่ถือแบบไทย
ถือแบบไทย
ไหว้เช้าเหมือนกัน
ครับ
อย่างคนจีนเนี่ยนะเขาทำก่อนสว่างหมดเวลาเขาไหว้เจ้าเห็นไหมล่ะ
ครับ
ไหว้เจ้าเนี่ยตี 4เขาลุกไหว้เจ้าจุดประทัดกันแล้ว
เปรียงป้างกันเลย
เพราะอะไรเขาจะรีบไปค้าขาย
ครับ
แต่ถ้าคนไทยเนี่ยเขาจะเอาเช้าตั้งแต่6 โมงมาถึงก่อนเพล
ครับ
เพราะคนไทยโดยส่วนมากสมัยโบราณเนี่ยนะ จะติดอะไร กินเหล้าเล่นการพนัน
ครับ
มันเป็นมาแต่โบราณ
ครับ
นะ ฉะนั้นพิธีกรรมอะไรก็เช้าพอเส้นไหว้เสร็จก็เมากันทั้งวัน
อาจารย์
เป็นอย่างนั้น
ผมได้เลิกแล้ว ของเอาเข้าบ้านใหม่ ต้องมีอะไรบ้างครับเอาที่ต้องมีก่อน
คือเอาที่จำเป็นเลยนะ
จำเป็นเลย
เอาที่จำเป็นเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมันจะเอาตามทั้งหมดยากมาก
ครับ ครับ
โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ไปซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องเอาสะดวก
บ้านคอนโดครับผม
ว่านะ
ครับ
อันดับแรกคือสับปะรดหนึ่งหัว
สับปะรดหนึ่งหัวนะครับ
สับปะรดหัวงามๆเลือกหัวสวยๆงามๆนะ
ไม่จำเป็นต้องตัดหรือไม่ตัดยอดก็ได้ทั้งนั้น
ถ้าจะให้ดีให้มียอดอยู่ด้วย
ถ้าจะดีให้มียอดนะครับเป็น
อย่าเพิ่งไปตัดจุกจัดยอด
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีหาไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ
สับปะรด
สับปะรดนะ
ครับผม
อันที่สองคืออะไร ถ้าเคล็ดมันจริงๆนะเตาไฟ
เตาไฟ
คุณจะใช้เตาแก๊สหรือคุณจะไปซื้อไอ้ เตาอังโล่เล็กๆแก๊ส
หรือเตาอะไรสักหม้อเตาที่เป็นเตาหุงข้าวเตาอะไรเตาให้มันลอยให้มันเตา
ก็ได้ ให้มันเป็นเตา แล้วก็ข้าวสาร
ครับ
แล้วก็น้ำ
ครับ
ที่หลับที่นอน
ครับ
ไอ้ที่นอนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นที่นอนแบบนั้นมันแบกเข้าไปไม่ได้หรอก เราก็เอาเป็นเคล็ดไปซื้อหมอนสักใบหนึ่ง
ครับ
ผ้าห่มสักผืนหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ครับมันใช้เป็นที่นอนทั้งนั้น
เอาเป็นแก้เคล็ดเป็นแก้เคล็ด
ครับผม
แล้วทีนี้คือแก้วแหวนเงินทองต่างๆทรัพย์สินต่างๆนะ
ครับ
มีมากเท่าไหร่ยิ่งดีอันเนี้ย
ถือเข้าบ้าน
เป็นการเรียกว่ามันเป็นเคล็ดมงคลครั้งแรก อันดับแรกคือ ก่อนจะเข้าเนี่ยเมื่อได้ฤกษ์ได้ยามดีแล้วนะ เมื่อเปิดประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยสับปะรดนี่ต้องเข้าก่อนนะ เอากลิ้งที่ประตูนี่เลย เอากลิ้งขวางนะ ขวางเข้าไปอย่างเงี้ยตั้งแต่ประตู
กลิ้ง ไม่ได้ไปบูชานะครับเคล็ดก็คือกลิ้ง
ไม่ใช่เอากลิ้งที่พื้น
พูดแล้วขนลุกเลย
กลิ้งเข้าไปเรื่อยกลิ้งเข้าไปกลิ้งเข้าไปตั้งแต่ประตูจนถึงสุดท้ายบ้านเลย
ครับ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นนะ3 วัน เพราะอะไรสับปะรดนี่มันจะกำจัดอัปมงคลอุบัติจันไรทั้งหมด
คือกลิ้งแล้วคุณกลิ้งไว้มุมหนึ่งก็ได้
กลิ้งกลิ้งกลิ้งพอปล่อยสุดแล้วเอาไปไว้มุมใดมุมหนึ่งซะ
กลิ้งไว้มุม ครับ
นะให้เอาไว้อย่างนั้น3 วันแล้วค่อยเอาออกไป
ครับ
สับปะรดนี่เขาเรียกว่าอะไร
พญาพันตา
พญาเท้าพันตาเท้าพันตา
ท้าวพันตา
แล้วก็เรียกว่า ตารอบตัว
แถวนครพนมเขาจะปลูกไอ้นี่ไว้หน้าบ้านเขาบอกว่าผมงงอาจารย์ปลูกสับปะรดไว้เฝ้าบ้าน
อะไรอัปมงคลหรือว่าภูตผีปีศาจ
ครับ
มันอยู่หลืบไหนซอกไหน เห็นหมด
ครับ
หนีหมดอยู่ไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อนะ
ครับ
ความเชื่อ แล้วพอเอาสับปะรดนี่กลิ้งเข้าไปแล้วทีนี้เตาไฟเข้าก่อน
ครับ
เอาเตาไฟเข้า
ครับ
เอาข้าวสารเข้า
ครับ
เอาน้ำเข้า
ครับ
เอาที่หลับที่นอนเข้า
ครับ
สุดท้ายก็คืออะไรแก้วแหวนเงินทองของมีค่าทั้งหลาย
ครับ
ถ้าหากว่าจะมีหิ้งพุทธรูปเอาเข้าสุดท้าย
ไม่ใช่เอาพระเข้าก่อนนะครับจำไว้นะครับไม่ใช่เอาพระเข้าก่อน
ไม่ใช่ พระนี่เข้าสุดท้ายเลย
ครับ
อย่าลืมว่าบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กิน
ครับ
โบราณเขาว่าอย่างนั้น
อาจารย์ถ้าเป็นห้องเล็กๆไม่จำเป็นต้องมีหิ้งพระนะครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะครับ
ไม่จำเป็นหรอกพระมันอยู่ที่ใจเราแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะบูชาเรา
ครับ ครับ
ซื้อรูปติดข้างฝาเอาก็ได้
เพื่อคือคอนโดปัจจุบันเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้ตั้งห้องพระเอารูปติดข้างฝาสักใบ
ใช้รูปก็ได้
ครับ
จะเป็นรูปเล็กรูปใหญ่อะไรก็ได้นะพระอยู่ที่ใจของเรา
ครับ ครับ
นะ ฉะนั้น <coughs> โดยส่วนมากจะแนะนำให้เอาพระเข้าก่อน
ครับ
คือพวกนี้คือเขาไม่รู้
ครับ
อึกอักก็พระอย่างเดียวมันไม่เกี่ยว
เอาพระนำไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ครับ
มึงจะมาอยู่บ้านเนี้ยมึงจะมาอยู่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกันหรือไง
<laughs> เอาตรงๆเลยนะครับ
มึงจะมาอยู่ถือศีลกันหรือไง
<laughs> ครับ
มันไม่ใช่มันเป็นที่ของฆราวาส
ครับ
นะบ้านมันเป็นสถานที่ของคฤหัสถ์เป็นสถานที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนนะ
ครับ
แล้วก็ถ้ายิ่งมีคู่มีอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของศาสนา
ครับ
พระเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการบูชาพระในบ้านด้วยซ้ำไป
พระเพิ่งเข้าบ้านไม่ถึง100
ไม่ถึง100 ปี
ปีนะครับหิ้งพระที่เรามีกันอยู่
ยังไม่ถึง100 ปี นะฉะนั้นอันดับแรกคือที่อยู่ที่กินนี่แหละ
ครับ
แม้แต่คนจีนเขาเอาเตาไฟเข้าก่อน
เอาสับปะรดตามด้วยเตาไฟ
เตาไฟ
แล้ว
ข้าวสาร
ข้าวสารน้ำแล้วก็ที่นอนหมอนมุ้ง
น้ำ ที่นอนหมอนมุ้ง
ก็แหวนเงินทอง
ใช่มึงจะมาอยู่มากินตรงนี้มึงจะได้ร่ำได้รวยเขาว่างั้น
ครับ อาจารย์ผมจำเป็นต้องเลี้ยงพระไหม ต้องทำจำเป็นต้องทำบุญเลี้ยงพระไหม
อันนั้นมันอยู่ที่ทุนทรัพย์แล้วก็ความศรัทธาแต่ตัวผมเองผมไม่เคยทำนะ
ความพร้อม ครับ
ผมสร้างสำนักมากี่ทีผมก็ไม่เคยทำบุญฉลองอะ
ครับ
เราทำบุญทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
นะ ทีนี้การทำบุญเนี่ยเพื่ออะไร สิริมงคล สิริมงคลอึกอักก็สิริมงคล บางทีทำบุญได้ไม่กี่วันไฟไหม้วอดเลย <laughs> สิริมงคล
คือจริงๆแล้วทำบุญว่าขึ้นบ้านใหม่บางทีเขาเชิญญาติเอียเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าเรามีบ้านแล้ว
ใช่จริงๆแล้วก็คือเป็นการกินเลี้ยงนั่นแหละแต่ในเมื่อเราจะกินเลี้ยงฉลองบ้านใหม่ก็เลยถือโอกาสทำบุญซะมันผิดไหมไม่ผิดหรอก
ครับ ครับ
ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าหากว่าทุนทรัพย์เราไม่พร้อมมันก็ไม่จำเป็น
อีกอย่างหนึ่ง จำเป็นต้องมีศาลพระภูมิเลยไหม
ไม่จำเป็น
ฟังไว้นะครับมีบ้านจะไม่จำเป็นต้องมีศาลพระภูมินะครับ
นะ คือเรื่องศาลพระภูมิเนี่ย ก็อีกแหละอยู่ที่ความพร้อมและทุนทรัพย์ของคุณ
ครับ
ถ้าคุณมีความพร้อมและทุนทรัพย์เนี่ย คุณไปปลูกศาลพระภูมิไว้ก่อนจะปลูกบ้านก็ได้
ครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นถ้ามีตังค์ <laughs> ครับ
ถ้ามีตังค์อ่ะ คุณซื้อที่ไว้ได้แล้วเนี่ยคุณยังไม่มีโอกาสได้ปลูกบ้านอ่ะปี2ปี3ปีเนี่ยคุณไปปลูกศาลพระภูมิเจ้าที่ไว้ก่อนเลยก็ได้
ครับ
ไปเชิญศาลไว้อะไรไว้สักการะก่อนได้
ครับ
หรือถ้าคุณไม่พร้อมคุณปลูกบ้านแล้วเงินยังไม่พร้อมเลยอีกปี2ปีก็ได้
ครับอาจารย์
แต่ว่ามีเคล็ดต้องบอกให้เขารู้เรื่อง
แต่ ต้องจุดธูปบอกเจ้าที่จุดธูปกี่ดอก
ได้บอกกล่าว ก็ถ้าจะให้ถูกต้องตามโบราณประเพณีที่เขายอมรับแน่นอนนะ
ครับ
ต้องมีการจัดพานขันห้าให้ถูกต้อง
ครับ
นะดอกไม้5ดอกธูป5ดอกเทียน5เล่มนะหมากพลู5คำบุหรี่5มวน
ครับ ครับ
ถ้าทำกลวยได้ก็ให้ทำเป็นกลวย
ครับ
ถ้าหากว่าไม่สะดวกหรือทำไม่เป็นก็ไม่ต้องจัดเป็นกลวยแล้วเอาใส่อย่างละ5เนี่ย
ครับ
ใส่จานก็ได้ใส่พานก็ได้ใส่ขันก็ได้
ครับ
จุดธูป5ดอก
ครับ
ใช้ธูปแค่5ดอก
ครับ
นะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะ
ครับ
ลูกหลานมาขออาศัยอยู่ณสถานที่นี้นะในโอกาส ต่อไปภายภาคหน้าพร้อมแล้วจะจัดสร้างศาลถวายให้
ครับ
ขณะนี้ยังไม่พร้อมเงินทองยังไม่พอเนี่ยบอกเขาได้
อาจารย์ครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยเขาสร้างศาลพระภูมิศาลพระพรหม ศาลเจ้าที่ไว้แล้วเนี่ยอันนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ถ้าหากว่าสถานที่บ้านเราเนี่ยหมู่บ้านมันก็
เป็น
พื้นที่มันก็เล็กเนาะ
เป็นทาวน์เฮาส์เป็นบ้านแฝดเป็นอะไรเนี่ยทางหมู่บ้านเขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ก็คือถ้าหากว่าเราอยากศรัทธาอยากทำแหละแต่ว่าพื้นที่เราไม่พอ
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เราไปเคารพตรงนั้นแหละ
ไปเคารพศาลพระภูมิศาลพระพรหมที่หมู่บ้านสร้างไว้แล้ว
ใช่ ไปเคารพไอ้ตรงที่ส่วนกลางนั่นแหละ
อาจารย์ถูกเชิญ อาจารย์ถูกเชิญไปประกอบพิธีเหล่านี้บ่อยไหม
บ่อยๆนะ
ครับ
หรือถ้าหากว่าที่เราพอจะทำได้ถ้าเราศรัทธาอยากทำเราก็ทำไว้ได้
ครับ ทำไม่ได้
ทำต่างหากไว้ที่บ้านเราได้
ถ้ามีที่ก็ทำได้อีกที่หนึ่ง
ทำได้
ครับ อ่ะสิ่งที่ไม่ควรทำในวันขึ้นบ้านใหม่เข้าบ้านใหม่ ไม่ควรทำเลย
ก็โดยส่วนมากก็คือการขัดแย้ง หนึ่งพยายามอย่าให้มีการขัดแย้งกัน
ของแตกเกี่ยวไหม
เกี่ยวก็อันดับแรกเลยก็คือ
ห้ามทะเลาะกันนะครับ
อย่าให้ขัดแย้งกันนะอย่าทะเลาะกันอย่าอารมณ์เสียใส่กัน
ครับ
สองพยายามอย่าให้มีของแตกหักนะไม่ว่าจะเป็นแก้วเป็นถ้วยเป็นชามเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะไอ้ขึ้นบ้านใหม่กับแต่งงานเนี่ยคล้ายกัน
คล้ายกัน
แบบเดียวกันถือแบบเดียวกัน
อย่าให้มีความขัดแย้งในงานนะครับ
อย่าให้มีความขัดแย้งนะ
และของแตกหักอย่าให้เกิดขึ้น
พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่ามันพลั้งพลาดคือคนอื่นเขาทำอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
อาจจะมีคนเมาคนอะไรอันนี้ไม่เป็นไรหรอก
มันขัดแย้ง
มันไม่เป็นไร
คือ พี่น้องคนที่อยู่ในบ้านนั้นอย่าขัดแย้งกัน
อันดับแรกเลยคือสำคัญสุดสมาชิกในครอบครัว
ครับ
แล้วก็ญาติใกล้ชิด
อ่ะอาจารย์
อย่าไปขัดแย้งกัน
ต้นไม้ต้นแรกควรปลูกอะไรในบ้านใหม่
ก็โบราณเนี่ยกล้วยอ้อยไง อันดับแรกละกล้วยอ้อยก่อนเลย
คือ ไม่ต้องดูราศีปีเกิดนะครับ
เพราะว่า ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยกล้วยอ้อยมะพร้าว
ไม่จำเป็นหรอก กล้วยอ้อยเนี่ยอันดับแรกเลยจริงๆอะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นบ้านนอกเราเนี่ยนะ มันปลูกบ้านกันเองมันจะต้องมียกเสาเอกเสาโทอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
ไอ้เสาเอกเสาโทมันมีกล้วยอ้อยอยู่แล้ว พอปลดลงมาเขาต้องมาปลูก
คือ ที่เขาปลูกกล้วยอ้อยเนี่ยนะครับ เป็นกุศโลบาย
มันเป็นแค่กุศโลบายนะ
ครับ
ก็คือเมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยออกเรือนแล้วเนี่ยต่อไปมันต้องมีลูก
ครับ
แล้วโบราณไม่มีอะไรกินหรอก
พอดีกันนะครับถ้าคุณแต่งงานปุ๊บเอาต้นกล้วยออกปุ๊บ
ก็
ออกทันลูก
ใช่ ก็ท้องคลอดมันก็ต้องปีอะนะ
ครับ ครับ
แล้วกว่าเด็กมันจะเริ่มกินกล้วยได้อะกล้วยเราก็พอดีสุก <laughs> ที่ปลูกไว้อะ
นี่ คือความฉลาดภูมิปัญญาของคนโบราณ
ภูมิปัญญาคนโบราณมันเป็นงั้นแต่ทีเนี้ย
ครับ
ถ้าในความเชื่อ ในคติความเชื่อก็คือกล้วยเนี่ยมัน ปลูกลงไปแล้วเนี่ยนะหน่อมันเยอะ
ครับ
แต่มันตายยาก
ครับ
น้ำท่วมก็ไม่ตายอะไรก็ไม่ตาย
ครับ
นะ เมื่อแต่งงานแล้วมีครอบมีครัวแล้วเนี่ยนะจะได้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ครับ
อันดับแรกหน่อกล้วยมันแทงออกมารอบต้นเลย
ครับ
สองกล้วยแต่ละเครือในหวี มันมีกี่ลูกกันนะ
ครับ
มันเยอะ
คือให้คนไทยได้ปลูกผลไม้ไว้กิน และจริงกล้วยมันมีประโยชน์เยอะ
แล้วอ้อยนี่มันหวาน
ครับ
น้ำอ้อยมันหวานนะก็ให้รักกันเนี่ยให้มันหวานชื่นตลอดไปมันเป็นเคล็ดแต่จริงๆปลูกไว้ให้ลูก
ครับ
<laughs> เพราะว่าผ่านไป1
อาจารย์
ปีนะอ้อยมันเป็นพุ่มใหญ่แล้วพอเด็กโตมันแทะได้เนี่ยก็อ้อยนะตักให้มันกินมันเป็นอย่างนั้น
ครับ พอดีกันพอดีกัน แต่ก่อนนี้ที่พอปลูกนี่มันไม่มีขนมหวานขนมอะไร
ไม่มี สมัยผมเป็นเด็กก็โหอ้อยท่อนหนึ่งกินทั้งวัน
อาจารย์ได้กิ นขนมตอนแรกตอนอะไร
ฮะ
ได้กินขนมตอนขนมหวานเนี่ยมีไม่กี่อย่าง
คือขนมหวานจริงๆนะถ้าสมัยก่อนก็ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำกินกัน
ทำกินกันก็ต้องใช้กล้วยกับน้ำมะพร้าวที่ปลูกไว้เนี่ยครับ
เออ ใช่ใช่ส่วนมากอะเรื่องมะพร้าวเนี่ยมันแน่นอนแหละนะ
ครับ
ลอดช่องนะ ขนมตาลตามฤดูอะ
ครับ ครับ
พอถึงฤดูลูกตาลสุก
อ๋อ ลูกลอดช่องลูกตาลดอกสโหน
ขนมจีน
ขนมจีน
พวกเนี้ย
ครับ
แล้วขนมจีนเนี่ยอยากวันนี้อีก3 วันถึงได้กิน
อาจารย์มันยังมีคนทำแบบนี้อยู่ไหมหมักกัน
<laughs> มีครับมี
หมู่บ้านอาจารย์
ยังทำอยู่ยังทำอยู่
เดี๋ยวเราจะมาว่างๆจะมาทำนะครับจะกินขนมจีนวันจะกินต้องรออีก3 วัน
หนึ่งต้องหมักข้าวก่อน1 คืนใช่ไหม
ใช่ครับ
พอหมักข้าวเสร็จรุ่งขึ้นอีกวันนะโม่
โม่ โม่เสร็จแล้ว
พอโม่เสร็จต้องแขวนนะ
ครับ
แขวนเสร็จเอาไปตำ
ครับ
นะตำเสร็จเอาไปต้ม ต้มแล้วมาตำอีก <laughs> โอ้ขั้นตอนมันกว่าจะได้กินนะ
เอ้ย มันจะมีอะไรนะอาจารย์พิซซ่าไอ้ที่ปิ้งอะ แป้งปิ้งกับไฟอะ
เออแป้ง
แป้งปิ้งกับไฟนี่เขาอันนั้นเป็น
ใช่แป้งจีแป้งจีเขาเรียกแป้งจี
คือมันจะเปรี้ยวๆหน่อย
อ่ามันเปรี้ยวๆมันเปรี้ยวๆ
เป็นอาหารโอชะของเด็กสมัยก่อน
เพราะอะไรมันเปรี้ยวเพราะมันหมักจนบูดแล้วไง
ที่ผมไม่ได้กินตัวนี้มานะอาจารย์ได้กินตัวนี้มานานยัง
ไม่ได้กินนานแล้วแต่ตามนัดยังมีขายนะตามตลาดนัดแถวแถวบ้านอ่ะ
น่าจะ ไอตัวนี้นะ
แป้งขนมจีนปิ้งมีขายอยู่
แป้งขนมจีนปิ้งยังพอหากินได้อยู่นะครับ <laughs>
ก็เพิ่งเอามาขายกันเหมือนกันเพิ่งทำมาขายกันแป้งจีแป้งจีนั่นแหละ
ไม่ใช่แป้ง ไม่ใช่ข้าวจี่
แป้งจีแป้งจี
แป้งจี
แป้งขนมจีนแหละ
แป้งขนมจีน เขาเพิ่งเอามาปิ้งขายกัน
ใช่สมัยก่อนไม่มีหรอก
ครับ
สมัยก่อนก็คือเวลาตำขนมจีนน่ะคนโตเขาตำใช่ไหมเราเป็นเด็กเราก็มาปิ้งกินกัน
มาปิ้งกินกัน
เป็นอย่างนั้น
แล้วแต่ก่อนนู้นเขาหุงข้าวกระทะเนี่ยอาจารย์
ไอ้หุงข้าวกระทะเวลามีงาน
ครับจะได้กินอะไรนะ
เวลามีงานวัดงานอะไรไอ้ข้าวตัง
ครับ จะมีข้าวตังที่หน้าไข่
ข้าวตังก้นกระทะ ติดก้นกระทะ
นั่นเป็นขนมหวานของเด็กอีก
อย่างนั้น ข้าวตังนี่ก็เอาน้ำตาลทาหน่อย
นี่ครับ อาจารย์ครับสำนักอาจารย์ตอนนี้ย้ายมาอยู่เต็มรูปแบบแล้ว
ก็เต็มรูปแบบแล้ว
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ก็ตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่ที่บ้านถ้าหมู่บ้านนะเขาเรียกบ้านนาลาว
ครับ ครับผม
นะตำบลอู่ทอง
ครับ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
หรือถ้าหากว่าจะให้หาง่ายก็คือ ทางเข้าวัดเขาทำเทียม
วัดเขาทำเทียม
วัดเขาทำเทียมคือไอ้เทียมเกหรือปลอมนี่แหละ
ครับ
เขาทำเทียมนะ ถ้าหากว่าเดินทางมาจากทางภาคใต้หรือนครปฐมหรือกาญจนบุรี วิ่งตรงมา <coughs> อำเภออู่ทองก่อนที่จะเข้าเขตตัวเมืองอู่ทองจะต้องผ่านหน้าโลตัสห้างโลตัสอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับ
พอเลยโลตัสมาจะมีซอยอยู่ซ้ายมือปากซอยจะมีป้ายใหญ่ๆเขียนว่าแกะสลักพระใหญ่
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าในซอยนี้ประมาณ800 เมตร
ครับ
สำนักจะอยู่ขวามือ
ครับ
ที่สังเกตจะมีรูปปั้นฤาษียืนอยู่หน้าสำนักเพราะว่าป้ายเราไม่มี
ครับ
ถ้าหากว่าเดินทางมาจากกรุงเทพหรือภาคตะวันออกหรือแม้กระทั่งภาคเหนือ มาให้ถึงตัวจังหวัดสุพรรณ
ครับ
เมื่อมาถึงสุพรรณแล้ววิ่งเส้นมาอำเภออู่ทองนะ จากสุพรรณมาอู่ทองโดยประมาณ30 กิโลเมตร
ครับ
เมื่อถึงอู่ทองจะต้องผ่านหอนาฬิกาวงเวียนหอนาฬิกา
ครับ
ถึงหอนาฬิกาเลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายมือแล้วขับตรงมา3ยูเทิร์นนะ
ครับ
จากหอนาฬิกามา3ยูเทิร์นพอถึงยูเทิร์นที่3เลี้ยวขวาข้ามมาเข้าซอยขวามือ800 เมตรเหมือนกัน
เขียนว่าแกะสลักพระใหญ่
ปากซอยก็เขียนว่าแกะสลักพระใหญ่นะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนกับผู้ชมนะครับ ในการประกอบพิธีกรรมของอาจารย์และของที่ผมไปแนะนำเนี่ย มีหลักหมื่นไหมอาจารย์
ก็ถ้าจะเอาก็ได้นะ ถ้าจะเอาก็ได้
แต่ไม่มีนะครับ คือทั้ง
<laughs> คือตรวจดวงชะตาแล้วแนะนำวิธีแก้ไขกรรมให้มันดีขึ้นอ่ะ 200 บาท
ครับ ครับ
ลงณหน้าทอง200 บาทลงสาลิกาลิ้นทอง200
ครับ
บาทลงฝ่ามือโภคทรัพย์200 บาท
ครับ
อาบน้ำมนต์ก็299 บาทนะ
นอกเหนือจากนี้ไอ้ที่เป็นหมื่นเป็นพันนะครับ คือ คิดให้ดีนะครับ <laughs> พอที่นี่ถ้ามาที่นี่
ไอ้นั่นมันก็แล้วแต่นะแต่ละสำนักแต่ละนั่นไอ้นี่เราไม่ว่ากันเขาครูเขาอาจจะมาอย่างนั้นก็ได้
แล้วแต่ ครับ ครับ
มันแล้วแต่พิจารณากันเอาก็แล้วกันนะพิจารณากันเอา
โตโตกันแล้วโตกันทุกคน
ใช่ก็ ในหัวทุกคนนะพอผ่ามามีสมองทั้งนั้นแหละ แต่ว่าจะเอาสมองมาคิดมาใช้กันหรือเปล่าอันนั้นมันว่ากันไม่ได้นี่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ